สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่ในช่วงแจกรางวัลงานประกวดพระวันที่หนึ่งมิถุนายน 2568 นะครับ
ห้าศูนย์แปดสี่ครับผม
ห้าศูนย์แปดสี่ครับ
ใครที่พลาดงานนี้นะครับ ก็เชิญวันที่
อาจารย์ใหม่ใจบอกว่า
28 กันยายน
ให้ช่วยอย่างเดียวไม่ได้ต้องให้พระด้วยนะครับ
2568นะครับ
มาแล้ว
ที่เดิมนะครับ
ขอเสียงตบมือด้วยคร
ก็บอกงานไว้เป็นล่วงหน้าก่อนนะครับสำหรับ
ับ
FC ที่พลาดงานของใหญ่ชินบัญชรนะครับ งานหน้าพี่วิสูตรตาเทพ ก็จะ
ไหนๆก็มาแล้วนะครับมาร่วมสนุกกันแล้ว
นำเครื่องโอลิมปัสรุ่นล่าสุดมาตรวจสอบ
ท่านสุดท้ายนะครับท่านสุดท้าย
พระเครื่องให้แก่ FC
ห้าศูนย์ศูนย์สี่ครับผม
ในราคา
ห้าศูนย์ศูนย์สี่ครับ
องค์ละ 100 บาทนะครับ นี่อยู่ในช่วงของการ
ห้าศูนย์ศูนย์สี่
มอบรางวัลปลอบใจให้กับคนที่
ครับเชิญเลยครับ
ไม่ติดรางวัลนะครับ
รอบหน้าเจอกันใหม่
อันนี้นะครับ
วันนี้อาจจะสวยกว่าเขาไปน้อยกว่าเขาไปนิดเดียว
นี่นะครับ ก็
แต่ยังมีรางวัลปลอบใจติดไม้ติดมือกลับให้นะครับผม
เพื่อสร้าง นี่ครับ เป็นรางวัลปลอบใจให้สำหรับคนที่ไม่ติดรางวัลนะครับ
สู้ใหม่ มาสู้กันใหม่
ขอคูปองด้วยครับ ขอคูปองคืนด้วยครับผม
ครับ
ขอเสียงตบมือด้วยครับ ขอบคุณครับ
อ้าวอ่าส่วนรางวัลหนึ่งสองสามรอสักครู่ครับ รอแป๊บหนึ่งยังที่ยังเหลืออีกอีกอีกรางวัลหนึ่งที่น่าจะใจอยู่
นี่คือบรรยากาศการคืนพระในงานประกวดพระของใหญ่ชินบัญชรนะครับนี่นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับคณะกรรมการเขามีการเตรียมตัวในการคืนพระอย่างมืออาชีพนะครับ พระที่จะสลับกันปรับเปลี่ยนกันนี้ โอกาสเท่ากับศูนย์นะครับ อันนี้เป็นความนี่เป็นการจัดงานที่มีคุณภาพนะครับ งานไหนที่มีการคุณภาพนะครับ ทางช่องจะไม่ให้จะให้การสนับสนุนนะครับ ส่วนงานที่ไร้คุณภาพจัดเป็นการเฉพาะกิจนะครับ ทางช่องจะไม่ไปทำเด็ดขาดนะครับ
ติดที่ห้านะครับ ใครที่ติดที่ห้ารบกวนขอเข้าแถวรอก่อนนะครับเพื่อได้รับรางวัลเลยนะครับผม
หรือทางช่องก็มีข้อมูลถึงผู้จัดงานนะครับ จัดเพื่อ
ติดที่ห้านะครับ
หาผลประโยชน์หรือใส่ตัวหรือจัด
ที่ห้าที่สี่ที่สามเข้าแถวรอเลยนะครับผมจะได้จะได้ไวขึ้น
เพื่อการกุศลนะครับ ทางช่องก็ต้องดูนะครับว่า จัดงานประกวดเพื่อเอาเงินไปทำอะไรนะครับนี่นะครับ ของใหญ่ชินบัญชรอย่างที่เห็นนี่นะครับ จัดงานประกวดโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเงินไปสร้างสมเด็จโตองค์โตก่อนนะครับ ตอนนี้ยอมยอมรับนะครับ เป็นการทำงานจัดงานสมเด็จโตต้องทำเป็นส่วนตัวก่อนนะครับ แล้วค่อยตั้งเป็นทุนนิธิสมาคมหรือองค์กรใด ๆ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการแอบอ้างนะครับ นี่คือบรรยากาศของการตัดสินพระการคืนพระนะครับนี่นะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับ เป็นการในการทำงานของกรรมการนะครับนี่นะครับ กรรมการทำงานประกวดพระนะครับ ก็จะต้องให้ความสำคัญในการคืนพระนะครับ เพื่อให้พระไม่ให้พระสับสนและปนไปที่อื่นนะครับ สบายใจได้นะครับสำหรับคนส่งพระเข้าประกวดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์บอยนะครับ อาจารย์บอยมีคนส่งพระสายวังเยอะไหมวันนี้
ครับ ก็แต่เที่ยวนี้ก็ได้ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบองค์
ร้อยหกสิบองค์พิมพ์เป็นพิมพ์ที่วิเศษ
พิมพ์ที่พิเศษพิเศษไม่ไม่
เราไม่คุ้นตา
อ่าครับ ไม่ไม่คุ้นตาไม่ค่อยคุ้นตาครับ
ไม่คุ้นตาเลย
ไม่ไม่คุ้นตาเป็นพิมพ์ใหม่ๆ
กลุ่มที่มาส่งเนี่ยอาจารย์อาจารย์บอยเห็นเขาแล้วเขาเป็นคนกลุ่มไหน
ก็เป็นคนสายเขาเรียกว่าสายสังคมกลุ่มผู้สูงอายุ
อ่า
ท่านที่ติดรางวัลนะครับ
ที่
เดี๋ยวใบ cer นะครับท่านที่ติดรางวัล
ที่เชื่อว่าวิทยาศาสตร์ตรวจสอบได้
ใบ cer จะส่งไปถึงที่บ้านท่านนะครับ
อ่า ของอาจารย์มีพิมพ์แบบเหล่านี้ไหมหรือบางพิมพ์
ตามที่อยู่ที่แจ้งไว้นะครับ
มีมีมีแบบเหล่านี้ก็มี
ครับผม
มีมีหลายหลายหลายพิมพ์
นี่นะครับ อาจารย์บอยก็จะมาให้ ไม่ผ่านมีไหมของเกมมีมาวันนี้
ไม่มีครับไม่มีเพราะเราตรวจด้วยกล้องก่อนรับ
อ่า
ให้คำให้คำตอบก่อนที่เราจะรับ
ให้คำตอบ FC ก่อนที่จะรับนะครับสบายใจได้นะครับ
จะรับว่าคุณไปอยู่ที่ไหน รับที่ไหน
อ่า ครับผมส่วนใหญ่เป็นเนื้ออะไรอาจารย์บอย
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสายวังเป็นเนื้อเกาลีน
เป็นเนื้อดินเกาหลี
เนื้อเนื้อดินเกาลีนกับเนื้อโลหะผสม
มีใครเอาเอาหยกมาครับมาเนื้อหยก
มีครับมีหยกก็มี
ไม้กลายเป็นหินมีไหม
ไม่ไม่มีครับไม่แค่นี้ไม่มา
ไม่มีครับผม
เนื้อหินไม่มา เนื้อหยกไม่เนื้อหยกก็มาแค่ แค่องค์องค์สององค์
ครับผม
มาไม่เยอะมันเหมือนตอนนี้เนื้อของการพัฒนาคือเนื้อดินเกาหลี
ครับผม เนื้อดินเกาหลี
เนื้อดินเกาหลีกับเนื้อโลหะ
ครับ ประดับประดับเยอะไหมชุดนี้
มีทั้งประดับแล้วก็ไม่ประดับว่าเสมอกันพอๆกัน
เตะครับ อาจารย์บอยก็จะมาให้การตัดสินและให้ความรู้ไปด้วยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของโต๊ะอาจารย์สุเทพ นี่นะครับ โต๊ะอาจารย์สุเทพกับโต๊ะของอาจารย์นิรันดร์นะครับนี่นะครับครับ นี่ใส่กรอบที่นี่งานนี้ก็ผสมเข้าประกวดได้นะครับ อาจารย์สุเทพครับ วันนี้มีคนส่งพระเยอะไหมครับ
ก็เยอะพอสมควรเลยครับ เยอะ
อ่ะเป็นพิมพ์อะไรบ้างครับของอาจารย์อาจารย์ยืนหน่อยครับ
ก็
อาจารย์ยืนหน่อย อาจารย์ทั้งสองพันอาจารย์เลยนี่อาจารย์สองอาจารย์นี่
ครับก็ก็เป็นพิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังเยอะ
อาจารย์อ่ะ ครับ เป็นพิมพ์สมเด็จวัดระฆังเยอะ อาจารย์ถ้าไปชุดนี้ถูกสายห้างตีเกแน่นอน
ก็มันคนละมาตรฐานไง
อ่า
เราก็มาตรฐานของเราสายอนุรักษ์เขาก็มาตรฐานของเขาสาย
สายว่าสายห้างก็อีกมาตรฐานหนึ่งสายอนุรักษ์อีกมาตรฐานหนึ่งอาจารย์มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ ผมว่าไม่เกิดอะไรขึ้นมันเป็นธรรมดานะขาวมันต้องมีกับดำอะ
อ่า
ดำมันก็ต้องมีขาว
ครับ
ต้องมีคู่กันครับ
ใครเชื่อสายไหนไปสายนั้น
ครับ ใช่ใช้เชื่อ
ใครคิดว่าสายสายห้างที่เป็นสากล คุณก็คิดไป
ใช่
ถ้าใครคิดว่าสายอนุรักษ์เป็นสากลแบบวิทยาศาสตร์ก็มาทางนี้
ก็มาแบบนี้ครับ
เล่นตามสบาย
ครับ
อาจารย์จุดเด่นของสายนี้ คือเก๊ไม่ไม่ฉีกบาบัตรทิ้งหาหาองค์แท้มาได้
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนมาหายจนแท้จนได้นะครับ อาจารย์นิรันดร์วันนี้มีพระเข้ามาในมือเยอะไหม
ก็เยอะพอสมควรครับ
ครับผม
มันพอใครพอมันเออมันก็จะมีแต่ละอย่างเป็นกลุ่มอยู่อย่างอย่าง
อาจารย์เข้ามาใกล้ๆหน่อยอ่ะ
ที่ชอบแบบเราเนี่ย ท่านก็จะมามาหาเรานั่นแหละ
อ่า
ก็มาจากคลิปท่าน TraiThep แล้วก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มา
โต๊ะหนึ่งนะครับโต๊ะหนึ่งเข้ารับพระได้เลยนะครับโต๊ะหนึ่งขอสองแถวนะครับ
ประจำ แล้วก็มาส่อง ส่องกันส่งให้ดูชอบ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์สุเทพครับ วิเคราะห์ระดับการศึกษา หรือหน้าที่การงานจากคนมาส่งด้วยตาเนี่ย อาจารย์บอกว่าเป็นคนประมาณกลุ่มไหน
ก็สายนี้ก็มีระดับด็อกเตอร์
นะ
ระดับพลตำรวจตรีอะไรเงี้ยมาส่ง
ระดับด็อกเตอร์
เนี่ยขนาดคนตรวจเราก็ด็อกเตอร์ศักดานี่ไง
อ่า อาจารย์ก็เป็นอาจารย์
ครับ
มหาลัย วิทยาลัย
ระดับแปด
ระดับแปดนี่นะครับ คือพวกนี้คือการศึกษาดีทั้งนั้น
ครับ
ทำไมเรายังถูกปรามาสว่าเป็นชนชั้นสอง หรือเราคิดไปเอง
ก็ก็ใครจะว่ายังไงก็ไม่ไม่เป็นอะไรครับ
ครับ
ใครจะว่าไงก็เรื่อง
อาจารย์ อาจารย์นิรันดร์และอาจารย์สุเทพ เราออกทะเลกันไหม
สำหรับผมไม่ครับไม่เลย
ตรงๆเลย
ไม่เราก็อยู่ในสายมันในมาตรฐานของเราครับ
อ่า
มาตรฐานของเราสาย
อ่า พี่อาจารย์นิรันดร์เราออกทะเลกันไหม
เพราะว่าเออเออผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกันที่มาเช่าพระท่านก็ดูท่านก็ศึกษาเหมือนกัน
อ่า
อ่าอันนี้ไม่ดีความรู้ท่านอาจจะเยอะกว่าเรา แต่ว่าก็ท่านก็บอกว่า ก็คือข้อดีก็คือหนึ่งพระนี่เราคัดให้ไปแล้ว
ครับ
ท่านก็ไปคัดอีกทีหนึ่งก็คัดอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นกลายมาเป็นสองชั้นสามชั้น
ครับ ครับ
ก็ได้พระอ่าดีๆไป
นี่นะครับก็
ไม่ไม่มีออกทะเลครับ มีของของจริงเราก็มีตา ตาเราก็มีเอ่อก็
เราก็กินข้าวเหมือนท่านนั่นแหละครับ
ศึกษา ครับศึกษาเยอะเหมือนกัน
เออนี่นะครับ อย่าปรามาสดราม่ากันนะครับแท้
ส่องพระเนี่ยแทบไม่หลับไม่นอน
ที่สำคัญพันเอ็กแน่นอน
ครับ
อาจารย์ ใช้พันเอ็กกับสิบเอ็กต่างกันตรงไหน
พันเนี้ก็จะเห็นรายละเอียดได้เยอะกว่า แต่อันนี้มันขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคลด้วยนะ
อ่า
ครับตอนนี้เริ่มทยอยคืนแล้วนะครับ
เขาใช้ 10x เขาก็ถนัด 10x
ขอ
อ่า
คนที่เขาใช้
รบกวนให้เป็นระเบียบนะครับ
พัน x
เจ้าหน้าที่จะได้ไม่ไม่เกิดอาการงงนะครับ
พันหกพันแปดเขาก็ถนัดอย่างนั้น แต่แต่คนที่ใช้พัน
อาจารย์
x พันหกพันแปด
อ่า
เขาก็จะดูผ่านจอ ดูได้หลายคน
เถียงกันได้หลายทาง
ใช่
ครับ
ถ้าใครแท้เกแท้ไม่ คือต้องต้องต้องมีจุดจบ
ก็สองรอสักครู่นะครับก็สอง
อาจารย์มองเรื่องเครื่องวิเคราะห์ธาตุยังไงครับ มันอำนวยความสะดวกขนาดไหน
มันมันทำให้เราสายวิที่ที่ไปวิเคราะห์ธาตุมันทำให้รู้ว่าองค์พระนั้นๆน่ะ มีธาตุอะไรอยู่บ้างหมายความหมายความว่าเราก็มองลึกลงไปถึง
ระดับธาตุ
ระดับ
ที่ทางผมชอบใช้คำว่า แท้ระดับธาตุแท้ทุกอนูเนื้อ ไม่ใช่แท้แท้สิบเอ็กนี่มองอะไรไม่เห็นเลย
ใช่เขาก็เห็นในในส่วนของเขา
เขาเห็นในส่วนของเขา เราเห็นในส่วนของเรา
ใช่
ถ้าเอาสองคนนี้มาเถียงกันนะครับ เอาสิบเอ็กกับพันเอ็กมาเถียงกันไม่ได้
ได้
คุณต้องเอาสิบเอ็กกับสิบเอ็กไปเถียงกัน
ใช่
พันเอ็กกับพันเอ็กมาเถียงกัน เถียงด้วยเทคโนโลยีเดียวกัน ถึงจะจึงจะไปกันได้
สิบเอ็กก็เป็นเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะ
ในยุคนั้น <laughs> ครับผม อาจารย์ อาจารย์ถ้าระหว่าง 10x กับ 1000x อาจารย์เลือกอะไร
ก็ผม ผมใช้พัน X พันแปดร้อย X อยู่อะ
มาตั้งแต่ต้นเลยเหรอ
ไม่ครับ ผมก็ใช้สิบ X สามสิบ X มาก่อน
ครับ
เวลาเราออกสนาม
ประกาศนะครับ
เวลาเราไปเก็บผ้าเราก็ต้อง
ประกาศเป็น เอ่ออันนี้ส่งเยอะที่สุดก่อนนะครับรางวัลส่งเยอะที่สุดประจำโต๊ะนะครับประจำ
เราก็ต้องเอาสะดวกเอาสิบ X ยี่สิบ X สามสิบ X ไปดูครับ
ครับ
รายการนะครับ
แล้วก็มาส่องพัน X
อันดับที่หนึ่ง กับสองนะครับคุณธเนศ
พันแปดร้อย X
ครับ
ครับคุณธเนศ
นี่นะครับ
คุณธเนศครับขอได้เห็นได้ครับ
อาจารย์อาจารย์นิรันดร์ พันเอ็กดีตรงไหน
คุณธเนศคุณแก้วนะครับ
ยินดีด้วยครับคุณธเนศครับผม
อ่าที่จริงแล้วบางทีหลาย
เชิญเลยครับ
ๆอย่างที่ 10x มันมันยังไม่เห็น
ส่งภาพเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ติดรางวัลเยอะที่สุดนะ
อ่า
มัน 10x
ครับผม
สองไปเลย
ยังมองมองไม่เห็นอ่
ถ่ายรูปกันก่
ครับ
าเนื้อหามวลสารที่ที่ชัดเจนมาก
อน ถ่ายรูปไหม
แต่ว่าถ้าเป็นพัน
ไม่ต้องถ่ายแล้วนะ
x อ่ะมันเห็นอ่ามันเห็น
อ่า
อ่าแต่มันก็คู่คู่กันนั่นแหละ
ครับอยู่ที่โต๊ะวัตถุทองคำนะครับ
แต่ว่าถ้ามีทั้งสองอย่างได้มันก็ดีในดีที่สุดละ
พันเอ็กนี่ตอบข้อสงสัยได้
ครับครับใช่
ท่านต่อไปนะครับคุณมนตรี
มันมัน มันมันละเอียด
พิมล
ไอ้ด็อกเตอร์
มาก
ศรี
สตาร์
คุณ
มาใน
ครับ
มนตรีพิมล
เนเจอ
ครับสวัสดี
ศรี
พูดหน่อยอ่าเอเนเตอร์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พันเอ็กกับสิบเอ็กเลือกอะไร
เยอะเป็นอันดับสองนะครับผม
อะไรนะฮะ
พันเอ็กกับสิบเอ็กเลือกอะไร
คุณมนตรีพิมลศรีอยู่ไหนครับเชิญครับ
อ๋อสิบ X ครับผมนี่ ครับพันพัน X ก็ดูได้สิบ X ก็ดูได้ครับผมไม่ใช่ว่าครับ
เอออันไหน อันไหนดีกว่าอันไหน
ส่งมาเยอะนะครับ
อ๋อถ้าพูดถึงความเป็นธรรมชาติความประสบการณ์ 10x
เราต้องใคร
อ่า
แต่พัน X คือหมายความว่ามันด้านขยายเสร็จแล้วมันจะจะจะกว้างนะครับครับ
อ่า
ท่านที่สี่นะครับรายการที่สี่
แล้วแต่ใครถนัด
ครับผม
คุณกันตะพงครับ
นี่นะครับขอบ
ทีนี้จากทักษะและประสบการณ์ครับผมครับ
คุณกันตะพงอยู่ไหนครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณครับครับผม
ครับขอบคุณมากครับด้วยความยินดีครับ
แสดงตัวนะครับ
นี่นะครับ บรรยากาศการคืนพระที่นี่นะครับ
มาท่านนี้รับรางวัล
เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับพี่อ้วนพระทองนะครับพี่อ้วนพระทองก็มา
ครับท่านที่ นะครับรางวัลที่ห้าคุณนาราศักดิ์ครับ
เป็น ช่วยส่องดูกล้องนะครับ พี่อ้วนพี่อ้วนเชิญทางนี้หน่อยครับ
คุณนาราศักดิ์อยู่ไหนครับ
นี่นะครับพี่อ้วนพระทอง ถ้าผมยืมกับพี่อ้วนพระทองนะครับตัว
ครับขอเชิญครับคุณนาราศักดิ์
พอฟัดพอเหวียงวันนี้มีคนมามาเอาความรู้เยอะไหม
ก็เยอะครับผม
อ่า
ว่าในการศึกษาพระเครื่องตอนนี้ก็เขาจะศึกษาในแนว
ไหนคุณนาราศักดิ์ อ่าคุณณรงค์ศักดิ์คุณพี่เอง
ใช้กระบวนการพิสูจน์ได้
อ้าวคุณณรงค์ศักดิ์ครับ
อ่า
พระแท้พิสูจน์ได้
เชิญนะครับคุณณรงค์ศักดิ์
พระแท้ต้องพิสูจน์ได้
อ่ารางวัลที่ห้าครับ
ครับ
วันนี้มีคนมาดูเยอะไหมมาส่องรู้ไหม
เยอะครับ ก็ตั้งแต่เช้ามาเพิ่งได้ว่าง
หลวงปู่โต๊ะและปู่ทองคำนะครับ
สักครู่นี้ครับ
นี่นะครับ
เพราะการมองด้วยกล้องขยายกำลังสูงก็ให้รายละเอียดของเนื้อหามวลสารพระได้ชัดเจนขึ้น
อันนี้ยอดนะครับ ยอดส่งเยอะนะครับ
ทั้งเนื้อผงเนื้อเหรียญเนื้อโลหะ
ครับ ใช่ครับเพราะอย่างเนื้อเหรียญนี่ก็จะดูการแกะบล็อกแม่พิมพ์ความคมของตัวหนังสือตัวองค์พระหรือต่างๆ
ครับผม
พวกนี้นะครับ
ใครส่งเหรียญถอดมาสายวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่รับนะครับ แต่ถ้าคุณอยากส่งเหรียญถอดสายห้างบางเสียนเขารับอยู่ นี่นะครับ นี่ผมผมผมดูกับ
ก็
FC พี่ครับ เชิญทางนี้หน่อยครับ
ท่านที่ติดรางวัลที่ห้ารบกวนเข้าแถวรอเลยนะครับเพื่อจะได้รับรางวัลได้ไวขึ้นนะครับ
พี่เรียกให้หน่อย นี่นะครับบรรยากาศการ รับถ้วยรางวัลนะครับ คืนพระที่นี่ก่อนนะครับ นี่นะครับไอ้ยพี่อ้วน
ติด
การประกวดพระสายนี้ดีตรงไหน
รางวัลเยอะที่สุดประจำโต๊ะนะครับ
ก็
ประกาศก็คืออาผลรางวัลติดรางวัลที่หนึ่ง
อย่างชาวบ้านเราเนี่ย เข้าไปประกวดทางอีกสายหนึ่งเขาก็ไม่ได้รับก็
เมื่อกี้นะครับ ก็ขอชุดเมื่อกี้อีกหนึ่งครั้งครับผม
ตรงนี้ก็ ในการประกวดก็คือให้
อีกรอบนะครับ
ความชัดเจนโดยใช้
อีกรอบหนึ่งครับผม
คุณธเนศที่หัวแก้วครับผม
กระบวนการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ใช้เครื่องมือทาง
อ่า
ขอพระเราสองรางวัลครับ
วิทยาศาสตร์มา
ติดรางวัลที่หนึ่งเยอะที่สุดนะครับ
ตรวจรับพระครับ
อ่าอ่าพี่อ้วน
ถ่ายรูปเลยครับพี่บอย
ไอมาตรฐานสากลเนี่ย ใครสากลกว่า เขาก็บอกว่าต้องสากล เราก็บอกเราก็สากลกว่า
เดี๋ยวรบกวนขอขึ้นทีเดียวเลยครับ
ใครมันสากลกว่า
ขอถ่ายรูปหมู่ด้วยครับผม
คุณพลมนตรีครับคุณมนตรี
ถ้าสากลสายเราก็ใช้เครื่องมือพิสูจน์ครับ ส่วนของเขาก็ไม่ได้ทราบครับว่าเขาเล่นแบบไหนคือ
อ่ะ
คุณกันตพงศ์ครับ
เล่นคนละสไตล์คนละอย่างกันครับ
คุณกันตพงศ์
คือเขาก็บอกมาตรฐานสากลของเขา
และคุณณรงค์
ครับ
เราก็บอกสากลของเรา
ศักดิ์ครับ คุณณรงค์ศักดิ์
ครับแต่สากลของเราคือใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์
แต่
ในการดูพระตรวจเนื้อพระหรือร่วมในการตัดสินพระพวกนี้นะครับ
อ่า สา สากลของสายวิทยาศาสตร์นะครับ แท้ระดับชาติ
ครับ
นี่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงประกาศหรือมอบ
ครั้งหน้ามาสนุกอีกนะครับ
มอบรางวัลนะครับขอบคุณมากครับพี่อ้วนครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูบรรยากาศแจกถ้วยรางวัลนะครับ บรรยากาศแจกถ้วยรางวัล
กันตพงศ์ครับผม
และประกาศอากาศคืนพระนะครับนี่นะครับ ต้องขอบคุณ FC นะครับ ที่มาส่งพระประกวดวันนี้นะครับ
บางคนก็มาจากสารทิศ
นี่นะครับ
ทั่วทิศนะครับ มารู้จักกันในงานนี้มาเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันในงานนี้นะครับ
พี่ พี่เดี๋ยวก่อนหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
รบกวนขอถ่ายรูปหมู่ด้วยนะครับทางนี้นิดนึงครับผม
สายวิทยาศาสตร์ดีกว่าสายห้างตรงไหน
ก็มันพิสูจน์ได้
อยากอยู่กลางครับผม
ความน่าเชื่อถือมีมากกว่า
แล้วใครเป็นสากลกว่ากัน
เออ มันแล้วแต่ครับอันไอ้ถ้าเป็นสากลมันก็ก็ต้องที่มันมีที่มาที่ไปน่าเชื่อถือมาก
อ่า
ขอบพระคุณทุกท่านมากครับผม
แต่ว่าสายห้างก็
ท่านนะครับผม
อันนั้นเขาใช้ประสบการณ์
อ่า
ก็
เป็นการสร้างมิตรภาพที่ดี
อ๋อเราประสบการณ์น้อยเลยต้องใช้ทุกเทคโนโลยี
ติดรางวัลที่ห้านะครับรบกวนขอเลยนะครับขอขอรางวัลที่ห้าก่อนครับผม
นี่ขอบคุณมากครับผม นี่นะการบรรยากาศ
เชิญครับรางวัลที่ห้าครับดูที่
ใครติดรางวัล
แจกถ้วย
กล่องครับ
ที่ห้าขึ้นมาเลยนะครับ
รางวัลนะครับ ขอบคุณครับ
ที่หน้ากล่องครับใครรางวัลที่ห้าครับ
ขอที่ห้าก่อนนะครับขอรางวัลที่ห้าก่อนนะครับ
นี่นะครับบรรยาก บรรยากาศ
ขึ้นด้าน
ขึ้นมาเลย
แจกถ้วย
บนเลยครับ
ครับผม
รางวัล
ผม
ในงานครั้งนี้นะครับ
ใครติดรางวัลที่ห้าขอด้านบนเลยนะครับ อ่าโอเคครับผมที่จะ
นี่เป็นการแจกรางวัลปลอบใจให้กับ
อ่า
คนส่งพระเข้าประกวดนะครับ นี่นะครับ ก็
ติดรางวัลที่ห้านะครับ แถมถ้วยหนึ่งใบนะครับและพระหนึ่งองค์นะครับผม
นี่นะครับ เป็นรางวัลปลอบใจนะครับ
โต๊ะที่หนึ่ง
รางวัลที่ห้านะครับ
โต๊ะ
ใครติดรางวัลที่ห้าเชิญด้านบนเลยนะครับผม
โต๊ะที่ห้านะครับ โต๊ะโต๊ะที่ห้านะครับ ดูหัวคูปองนะครับ หมายเลขห้าสองหนึ่งสองครับของใครห้าสองสามหนึ่งนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศรอรับถ้วยรางวัล
ห้าสองสามศูนย์นะครับติดต่อรับพระของท่านด้วยนะครับ
ของสมาชิกนะครับ ที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ อาจจะบางตาไปนิดนึงนะครับ แต่จำนวนพระไม่น้อยนะครับ
หัวคูปองห้าสองหนึ่งสองห้าสองสามหนึ่งห้าสองสามศูนย์นะครับ
นะครับ เป็นบรรยากาศช่วงแจกถ้วยรางวัลนะครับ ต้องยอมรับนะครับ
ครบนะครับ
สายวิทยาศาสตร์กับสายห้าง คนละสายกันนะครับ คนละสายกันอย่างชัดเจนนะครับ
หมดหรือยังครับรางวัลที่ห้า
อ่าเดี๋ยวก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมีนะครับโปรแกรมเมอร์มือโปรนะครับ หลังจากที่ปิดตัวมานานนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าใครคือ background ของผมนะครับ ที่เขาบอกว่าเปิดแล้วนะครับ รอบหน้านะครับก็จะมาดูแลนะครับ เรื่อง smart card แล้วก็ทุกๆอย่างนะครับ นั่นคือพี่ธเนศที่หัวแก้วนะครับ อันนี้คืออยู่เบื้องหลังผมมาตลอดนะครับ แล้วก็ตั้งใจแล้วว่าต่อไปเนี่ย คืออยากจะส่งไม้ต่อให้คนที่กำลังอยากได้ถ้วยรางวัลหรือพระเนี่ยนะครับ ก็หลายคนบอกว่าเออพี่ธเนศเนี่ยคนเนี้ยเรื่องลูกเฮียบอยไก่ชนพม่าเนี่ยนะครับอ่ามาทุกครั้งอ่าเจตนาของพี่เขาไม่ได้คิดติดรางวัลนะครับ เจตนาของพี่เขาคืออยากจะเห็นความตั้งใจที่ผมสร้างพระใหญ่นะครับ การสร้างพระใหญ่ในครั้งนี้นะครับ พี่บอยก็แล้วก็ภรรยาก็ให้ความอนุเคราะห์เรานะครับว่าครั้งหน้าเนี่ยจะส่งไม้ต่อแล้ว แล้วก็คือต่อไปจะมาดูแลความเรียบร้อยในงานนะครับ ให้สบายใจได้บางคนบอกว่าเห็นพี่บอยมา เอาแต่ที่หนึ่งที่หนึ่งไม่ต้องเสียใจครับ ก็คือเราหาพระที่สวยๆมาแล้วมาสู้กันนะครับ เรายึดความสวยงามของคุณเป็นหลักนะครับ เวลาเราตัดสินพระ ผมเองไม่เคยเข้าไปก้าวก่ายหรือเข้าไปอยู่ด้านหลังของตู้เลยนะครับ เพราะว่ามองว่าเดี๋ยวจะเป็นการแทรกแซงเรื่องการตัดสินพระนะครับ เพราะฉะนั้นให้สบายใจได้ว่าที่นี่ตัดสินตรงไปตรงมา ไม่เล่นพวกไม่เล่นพ้องและใครก็ซื้อตัวผมไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจุดยืนของผมคือถ้าคุณอยากได้ที่หนึ่งคุณต้องหาพระสวยมาให้ได้สวยสวยอย่างเดียวไม่พอต้องสมบูรณ์ด้วยนะเพราะฉะนั้นอ่ารอบหน้าเนี่ยโปรแกรมเมอร์เราเนี่ยแน่นอนว่ามือโปรแน่นอนนะครับขอเสียงปรบมือให้.
กับพี่ธเนศพี่บวแก้วนะครับ
ครับบรรยากาศการประกวดภาพ
ครับต่อไปนะครับ ดูที่หัวกล่องนะครับรางวัลที่สี่นะครับ เชิญรางวัลที่สี่นะครับ
เจ้าหน้าที่ส่วนกลางนะครับ รบกวนดูชุดโต๊ะที่สามให้ด้วยนะครับผม
พี่พี่พี่อะไรนะพี่วิสุทธ์ได้มามอบเงิน อภิสุทธิ์ยืนยันยืนยัน
ติดรางวัลที่สี่ก็เชิญด้านบนเลยนะครับ ขอที่สี่ก่อนครับผมที่สี่ครับ
ก็
ติดรางวัลที่สี่เชิญด้านบนก่อนครับผม
งวดหน้ามากันเยอะๆอีกนะครับ อย่างน้อยไปครับงวดหน้ามากันเยอะๆครับขอขอบคุณครับมางานอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรนะครับ
ทุกโต๊ะเลยครับรางวัลที่หนึ่ง แต่แต่ขอรางวัลที่สี่ทุกโต๊ะก่อนนะครับ ขึ้นมารับรางวัลได้เลยครับผม
ดูที่
ขอที่สี่ก่อนนะครับ
บรรยากาศ
ดู
ที่สี่ครับ
ดูที่กล่องนะครับที่กล่องใคร
ในวันนี้นะครับ
ที่กล่องจะระบุเลยว่าติดที่สี่นะครับรบกวนแสดงกล่องด้วยนะครับ
ครับวันที่ 28 กันยายนพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับณห้องแสดงทองโลกไปสุโขทัยนะครับ
ทีละคนครับขออนุญาตทีละคนนะครับ ทีละคนนิดนึงอ่าโอเคครับผมเชิญเลยครับ
มาแล้วครับรางวัลที่สี่ของทุกโต๊ะนะครับ
รางวัลที่สี่ของทุกโต๊ะเชิญด้านบนเลยนะครับผมนี่นะครับอ่ารอสักครู่ครับรอสักครู่รอบนี้เรามีรางวัลมีถ้วยให้ด้วยนะครับผม
พบกันวันที่ 28 กันยายน 2568 นะครับ
ครับขอบคุณครับผมเชิญเลยครับ
ต้นสแตมป์ทอง
รางวัลที่สี่ทุกโต๊ะเลยนะครับ เชิญขึ้นด้านบนเลยนะครับผมรางวัลที่ห้าขึ้นเลยนะครับผม
เรียบร้อยครับผม
รางวัลรางวัลที่ห้าตกค้างมาเลยนะครับรางวัลที่ห้าตกค้างแสดง
ที่ห้าที่ห้า รางวัลที่สามครับผม ติดที่สามที่สี่ที่ห้าเชิญด้านบนเลยนะครับผม
มาแล้วครับ
ทุกโต๊ะเลยนะครับ ทุกโต๊ะ
สามสี่ห้ามาแล้วครับ
เชิญทยอยมาเลยครับสามสี่ห้าครับผมอ่าทยอยขึ้นมาครับผม
แจกรางวัลในพระเรื่องของ
แสดงที่หน้ากล่องด้วยนะครับ
มาแล้วครับสามสี่ห้า
ผมอ่าที่ห้าอ่า อย่าวนนะครับ อย่าวนนะขออนุญาตอย่าวนนะครับ
สามสี่ห้านะครับ ขึ้นมาเลยครับ
สามสี่ห้านะครับผม ที่สามสององค์สององค์ครับสักครู่ครับหนึ่งองค์ครับที่สามครับผมอะสักครู่ครับ เดี๋ยวรางวัลที่สามที่สี่ที่ห้าเชิญด้านบนเลยนะครับผม ที่สามหนึ่งรางวัลครับผมอ่าแล้วแจกถ้วยให้ด้วยครับผมเชิญเลยครับที่สามหนึ่งรางวัลครับ ที่สามนะครับที่หนึ่งรอสักครู่นะครับ รอสักครู่ครับผม
ที่หนึ่งรอก่อนที่หนึ่ง
ที่หนึ่งที่สองรอก่อนนะครับผม
ใจเย็นนะที่หนึ่งรอก่อน
ขอที่สามที่สี่ที่ห้าก่อนนะครับผม อย่าวนนะครับ ขออนุญาตอย่าวนนะครับเพราะกล้องบันทึกไว้หมดแล้วนะครับใครวนที่สามอะขึ้นเลยครับผมครับ
หมดหรือยังครับที่สาม
ที่สามที่สี่ที่ห้าหมดหรือยังครับผม
สามสี่ห้าครับ
อ่าเขาที่สองครับที่สองทยอยขึ้นมาได้เลยครับผม
อ่า ที่สองครับทยอยขึ้นนะครับที่สอง
ขออนุญาตที่สองนะครับทยอยขึ้นมาได้เลยนะครับผม โอ้โห นี่ขาประจำนะครับผมที่.